อ่ะ กราบสวัสดีครับ ผม Onyx D Great วันนี้เรามาเล่น Doraemon Dokodemo Walker กัน ถึงแม้ผมไม่รู้ภาษาแต่ว่าผมจำได้หมด เนี่ย เนี่ยมีตัวละครที่คุ้นเคยกันดี และมี scenario เนื้อเรื่อง มากที่สุดคือหกเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆ แต่ว่าผมจะเลือกโนบิตะ อะไรหุ่น เปิดมาก็ที่โล ขอสกิปไปเลยละกัน เพราะผมไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น แบบ อ๋อ รู้แบบงูงูปลาปลา เนี่ย นี่คืออะไร หุ่นโคลนอะไรสักอย่างที่ใช้เส้นผม ของมนุษย์เนี่ย คือเราดัดแปลงนี้ คือหุ่นพวกนั้นจะเหมือน คนที่ เอาเส้นผมไปเดกิไปใส่ตรงหุ่นนั้นนะ แล้วเปิดมาโนบิตะก็จะแยก เริ่มมาอาจแยกกับไอ้สี่คนเนี้ยอยู่ข้างสนามเด็กเล่น โอ้โห ข้างหน้ากูเลย คือ เราไปหาคนก่อน จุดสีฟ้าคือเราได้ดาว จุดสีแดงเสียดาว คือถ้าไปจุดสีฟ้าก็ได้ดาวมายี่สิบ ถ้าไปจุดสีแดงคือจะเสียดาวไปห้า ไปจุดสีน้ำเงินกันใหญ่เลยนะ อืม ตาชิซุกะก็ อืม ตาของเราและ สี่ ตัวดีกว่า ไปทางไหนดีวะ อืม ไปจุดนี้แล้วกัน อืม ตรงตู้ไปรษณีย์ ห้าพอยได้ไทม์แมชชีน คือมันมีระบบของคือสามารถใช้ได้ ทุกกรณีเช่น ได้หลายกรณีคือ ลงพื้นว่าใช้ ล่าสุดคือได้ Time Machine คือสามารถเดินได้ เดินได้อีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้ยังไม่มีดาว ต้องเสียดาวเป็นค่าใช้จ่าย สาม ถ้าไปจุดสีเหลืองคือไม่มีผลอะไร สอง ห้า คือข้างล่างคือแมปสามารถมองแผนที่ได้เนี่ย อืม อันสิบเอ็ด หนึ่ง อันนี้อันขวานี่สามารถแกล้งเพื่อนได้เนี่ย ของตัวละครจะ จะแตกต่างกันไปยกเว้นไอ้ที่ใช้ห้าดวงดาวห้าสิบ แต่ต้องอยู่ในระยะหกช่อง คือเราสามารถหยุดขัดการเดินหนึ่งครั้ง ทุกเทิร์นจะมีของวิเศษและเหรียญ ถ้าครบห้าเหรียญจะเปิดมินิเกม คือใครก็ได้นี่ ระหว่างทางจะมีอุปสรรคคือพวกหมาพวกแมวนี่ คอยดีบัฟให้กับเรา สาม อืม ได้หก ตอนนี้ที่หนึ่งคนที่หนึ่ง พอไปหาคน แล้วมีอะไรค่า ค่า ดับเบิลยู อะไรสักอย่างนี่แหละ คือน่าจะคะแนน quest มั้ง คือถ้ามีคะแนน quest คือไม่ว่าจะดาวจะเยอะจะน้อยเพียงใด ก็ได้ได้อันดับดีๆ โอ้ชิซุกะไปหาป้าคนนั้น โอ้โห ข้างหน้า ตรงซ้ายโรงอาบน้ำ ตาเรา สาม สกิปดีกว่า อืม ไปแล้วเกิดใหม่ อืม ตะลุง เฮ้ย โอจี้ก็เออสนามเด็กเล่น โอ้โห จุดนี้มันอยู่ข้างหน้า โอ้โห หนึ่ง เฮ้ย นี่มันข้างหน้ากูนี่ อืม โอ้ ใช้ผ้าคลุมล่องหนคือไม่โดน debuff อะไร ให้ไม่โดน ว่าหนึ่ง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  สาม คือถ้าน่าจะมีตัวละครที่ บัฟให้กับเรา โอ้มันไอ้ทำให้ชีน เดี๋ยว สี่ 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 โอ้ใช้ประตูเวลา โอ้โหไอ้จุดแดง อ่า โหจืดจาง <laughs> ไปแล้ว มาเอาเหรียญ เนี่ยเดี๋ยว ใช้ time machine เนี่ยเดินได้อีกหนึ่งครั้งหนึ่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 ง อืม อืมฮะ จุดแดง อ่า ชิงมาได้แล้ว โดนดีบัฟ น่าจะสีหน้า อืม จะเล่นใคร อ๋อ อาม ว่า มีถามไม่ทีน สี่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  อืม ไม่ยอมโว้ยขอใช้อีกครั้งหนึ่ง สามสามสาม ลืมไป โอ้ โอ้โหข้างหน้าไอ้สอง รวดเร็วทันใจ ใช้ของดีกว่า คือนี่อะไรยาความเร็วทำให้ออก ทำให้สี่ สี่ถึงหกสี่สี่อืม เอาดาวดีกว่า เมื่อกี้ช่องกระโดดคือจะสุ่มของแล้วมันอะไรขายให้เรา ลงตรงนี้แหละ อืมหุ่นโคลนชิซุกะ หุ่นเส้นผม จบเกม เนี่ยถ้าถ้าขึ้นสีเขียวนี่คือผ่านแล้ว ก็ ก็พอแค่เนี้ยแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ